แม้วันนี้วันที่สูญเสียทุกอย่าง ไร้หนทางและอ้างว้างเหลือเกิน ทั้งปัญหาข้างหน้าที่ต้องเผชิญ เกินคนอย่างฉัน จะทานทน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้จะมีไหม ความเข้มแข็งช่างห่างไกลจากใจฉัน แต่จะสู้เพราะรู้ถึงความผูกพัน ครอบครัวนั้นต้องอยู่รอดและปลอดภัย ตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่ โปรดรับรู้ว่าฉันนั้นยังเคียงข้าง พร้อมจะเป็นกำลังใจให้ตลอดทาง ไม่ห่างหายแต่มั่นหมายเคียงข้างเธอ ตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่ โปรดรับรู้ว่าฉันนั้นยังเคียงข้าง พร้อมจะเป็นกำลังใจให้ตลอดทาง ไม่ห่างหายแต่มั่นหมายเคียงข้างเธอ